นี่นะทุกคนช้อนช่างประกอบแบบจับมือทำนะครับ ประกอบจิปปี้โมลมเบรกฮิโนเมกานะครับ ยัดลงอีกเด้อแต่มัน เออโอ้โอ้ไม่นะ อยาก เอาเลยครับ นี่ครับประกอบแล้วครับนี่ ถึงผักมันแล้วนะทุกคนกดลงไปถึงแล้วแล้วเราอยากรู้ว่ามันรั่วหรือไม่รั่วเรามืออุดนี้แล้วก็ดูด ดูดรูนี้เอาปากดูดถ้ามันไม่รั่วคือไม่รั่ว เสร็จแล้วนะครับทุกคนไม่รั่วใช่ไหม
ไม่รั่วครับ
ก็เอานี่ลง นั่นแหละยัดเข้าไปเลยทาจระบีหน่อยก็ดีกันมันสกปรก ทานิดๆรูปให้มันลื่นไง โอ้ยมันกินนะทุกคนเลยให้มันทามันกินไอ้เนี่ย นี่ลงตรงๆเลยถ้าไม่ตรงไม่เข้า เออเออกดลงโบ๊ะบะ โอเค เอาออกมันปิ้นเอาออกเออลงเลยไป โอเค เอาตัวนี้สีกลมๆนี่ใส่เลย นี่ นี่ครับประกอบช่วงตูดตัวล่างจบแล้วนะครับเนี่ย เหลือแต่ตัวบนเนี่ยเดี๋ยวประกอบตัวบนต่อ โอเคสวยงาม ประกอบท่อนบนนะทุกคน ผมไม่ได้ประกอบเห็นหน้าผมไหมเนี่ยผมอยู่ข้างเนี่ย เนี่ย ช่างใหญ่กำลังทำอยู่ ไม่ต้องใส่ใส่เหมือนกันเลยไม่ใส่เหมือนกันเลยเอาลงเหมือนกันเลย เหมือนกับท่อนตูดนะ เอาลง เอา ไม่ใช่ไหมวะ อ่ะไปไป
เดี๋ยวว่า
สวยงาม ต้องให้ช่างใหม่ฝึกทำนะทุกคนเอาออกก่อน เนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยบูดว่างลง เออ เอาสปริงใส่
นี่เนาะ
ครับ สปริงใส่นะ
เอาอาจารย์เนี่ยไปหาตัวแบบนี้แล้วไปรัดไอ้ตัวไอ้เข้อะ
เออ นั่นแหละเอาทาจระบงจระบีใส่โอลิงให้มันหน่อยเนี่ย นี่
ที่โบราณคอพอไป มันมีอยู่ที่ไหนอีกไปดูเนี่ย
เออเนี่ย โอลิงเล็กใส่ด้วย นี่
เล็กใส่ไหน
ใส่กลาง
เล็ก เนี่ย
เออใส่จระบีหน่อย
ลองเลย
ก็ใส่แผ่นเหล็กเหมือนตัวนั้นแหละ
ลองไหม
เออ เอาทาง เป็นไงช่าง โอเคไหม นั่นอย่างนั้นแหละครับถูกแล้วครับ ช่างก็ต้องเอาตัวนี้วาง เตรียมคีมหุบๆเลยกดเข้าไป คีมหุบตรงง่ายๆกว่าอย่า อย่าให้ปลายมันโผล่เยอะนะ จับแบบนี้ดิจับคีมจับแบบนี้อย่าไปจับง่ายหลังอย่างนี้ไม่มีกำลังเออ จับอย่างนั้นแหละ โอเค กดเข้าไป นี่นะครับกำลังใส่นะครับสปริงแข็งมากเอื้อเอื้ออยู่ทุกคน
เสร็จแล้ว
เข้ายัง
เข้าแล้ว